สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายน้องปูเป้เด้อน้องปูเป้สิมาเฮ็ดคลิปนี้เว้าสู่พี่น้องฟังเพราะว่าอ่าน้องปูเป้ได้ใบอ่าของฟาร์มน้องปูเป้แบรนด์ของน้องปูเป้มาแล้วที่น้องปูเป้ส่งจดอ่าทะเบียนฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อก็คือสมาคมบำรุงพันธุ์บราห์มันแห่งประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็คือน้องปูเป้จะมาบอกว่าใส่ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งที่น้องปูเป้ที่น้องปูเป้เฮ็ดก็คือน้องปูเป้ไปปิ้นปิ้นใบมาออกจากอ่าปิ้นใบออกจากเว็บเนาะพี่น้องเนาะเว็บไซต์มันก็จะมีอ่ะบำรุงอ่าสมาคมบำรุงพันธุ์ งัวบราห์มันแห่งประเทศไทยแล้วเขาก็จะให้เฮาเฮ็ดตามขั้นตอนปิ้นใบออกมาแล้วก็โอนเงินให้เพิ่นประมาณแปดร้อย แปดร้อยบาทนี่คือเสียเฮ็ดเทื่อเดียวพี่น้องแล้วก็ใช้เวลาถ่าอีกอ่าแล้วก็ส่งไปที่ให้เพิ่นจดทะเบียนให้แล้วมันก็จะมี ให้เฮาเลือกแบรนด์ว่าเฮาจะเอาชื่อหยัง น้องปูเป้ส่งไปสามชื่อแต่ว่าน้องปูเป้ได้เป็นชื่อนี้ออกมาก็คือเป็นแบรนด์ของฟาร์มน้องปูเป้ก็คือ พี แอนด์ ที เนาะจ้ะเนาะน้องปูเป้ก็ได้เป็นแบรนด์นี้แล้วก็สั่งเฮ็ดป้ายฟาร์มแล้วเรียบร้อยทุกคนแล้วก็ ที่จะแนบไปนำก็คือสลิปที่เฮาโอนเงินไปแล้วก็บัตรประชาชนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ส่งไปแล้วก็ถ้าเอาเลยพี่น้องใช้เวลาถือว่าเร็วเนาะจ้ะเนาะเดือนหนึ่งก็ได้แล้ว อ่าน้องปูเป้จะขอตอบก่อนเพื่อพี่น้องจะถามว่าแล้วเฮาไปเฮ็ดเฮ็ดหยังจดทะเบียนหรือว่าไปเฮ็ดแบรนด์เป็นของเจ้าของเฮ็ดหยังก็เพราะว่าเวลาเฮาเลี้ยงงัวเลือดร้อยบ่ว่าเลือดร้อยหรือลูกผสมแต่ว่าน้องปูเป้เลี้ยงงัวเลือดร้อยนะจ๊ะเนาะบัดยามมีลูกมีอิหยังออกมาเฮาก็จะได้ตีเป็นแบรนด์ของเจ้าของ อ่าตีเป็นเบอร์ของเจ้าของแล้วก็จดเป็นเอ่อ เบอร์เป็นแบรนด์ของเจ้าของส่งจดแล้วที่บัดยามอ่าเฮาซื้อขายงัวเลือดร้อยกัน อ่ามันก็จะมีการถามว่างัวตัวนี้มีใบเพชรบ่จดอ่าได้จดอ่าเบอร์บ่ตีเบอร์บ่มีมีใบเพชรบ่เพราะว่างัวเลือดร้อยเขาจะต้องมีใบเพชรให้เบิ่งสายพันธุ์ของพ่อแม่เขามาเนาะทุกทุกคนมันก็เลยมีราคาก็ญ้อนว่า เป็นงัวเลือดร้อยแล้วก็มีใบเพชรเนาะทุกคนเนาะต้องมีใบเท่านั้นเวลาเฮาซื้องัวซื้อหยังงัวเลือดร้อยมันก็เลยราคาสูงเด้อทุกคนคลิปนี้น้องปูเป้ อาจจะเว้าผิดเว้าถูกก็ตามความที่น้องปูเป้เฮ็ดมากะความรู้ก็บ่ได้หลายแต่ว่าอยากเอามาให้พี่เว้าสู่พี่น้องฟังว่าเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวคลิปหน้าน้องปูเป้สิมาเว้าต่อหรือก็สิมาบอกพี่น้องแล้วพี่น้องอยากถามอิหยังก็ถามมาได้เด้อแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ป้ายฟาร์มแล้วเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อสวัสดีจ้า